นี่คือห้องของเราค่ะ เจ็ดศูนย์ศูนย์แปด โอเค เดี๋ยวโบจะพาเข้าไปรีวิวข้างในกันค่ะ นี่ เปิดมาก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ กระจกบานใหญ่ค่ะเนาะ แล้วก็ ที่ใส่เสื้อผ้า ที่รีดผ้า ตู้เซฟจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ที่ไว้รองเท้า นี่ อันนี้ก็จะเข้าไปเป็นทางส่วนด้านในห้องละ อันนี้ก็คือจอนค่ะ อยู่ข้างใน What are you doing in my room?
Waiting for you so we can go eat.
<laughs> โบบอกเดี๋ยวโบจะรีวิวห้องให้ดูแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วเราก็จะไปกินอาหารเย็นกัน เพราะว่าเรามาถึงเย็นมาก อันนี้ก็คือห้องคร่าวๆค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้โบจะพาเดินดูข้างนอก ข้างนอกยิ่งสวยค่ะ Could you turn on the light for me, honey?
I don't even know where they are.
Outside. Here. นี่ คือแบบ ก็คือเป็นห้องน้ำ แล้วก็มีจากุซี่ที่สามารถมองบรรยากาศข้างนอกได้ค่ะ ตอนนี้มืดแล้วเราก็จะมองไม่ค่อยเห็นเนาะ แต่ว่าโรงแรมนี้ใหญ่และกว้างและสวยมากๆค่ะ เดี๋ยวโบจะเก็บบรรยากาศเท่าที่โบจะเก็บมาฝากให้ได้ค่ะ เหมือนว่าเรามาเที่ยวด้วยกันเลยค่ะเนาะ โอเค เราเจอกันค่ะ บ๊ายบาย